ถ้าพูดถึงเกาหลี หนึ่งในบรรดาเครื่องดื่มสุดฮิตที่พลาดชิมไม่ได้นั่นก็คือโซจู เพราะมันช่างเข้ากันได้ดีกับอาหารเกาหลีแทบทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นหมูย่าง พาจอน โอเด้ง ต๊อกบกกี หรือของทอดก็ฟินสุดๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้โซจูเกาหลีรุ่นหลังๆ ก็ออกรสชาติใหม่ๆมามากมาย เพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น และใครที่ถามว่าโซจูรสไหนอร่อย วันนี้ Al Society ก็มีโซจู 10 รสชาติ ที่อร่อย และนิยมที่สุดในเกาหลีมาแนะนำ พร้อมกับ 4 สูตรผสมเด็ดๆ ดื่มได้อร่อยกว่าเดิม ซึ่งหลายๆ รสชาติก็มีขายในไทยนะคะ แต่ถ้าใครได้ไปประเทศเกาหลี และอยากดื่มให้ได้ feel แบบในซีรีส์ก็ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ งั้นอย่ารอช้า เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ อันดับที่ 1 Good Day Mint Choco ประเดิมด้วยโซจูเกาหลีรสชาติใหม่ล่าสุด สีสันสดใสอย่างโซจู Mint Choco จากค่าย Good Day ที่ออกมาต้อนรับหน้าร้อนเกาหลี ใครๆต่างก็ต้อง pre-order หากันให้วุ่น เพราะเป็นเครื่องดื่ม Limited Edition และมีรสชาติที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ผสมผสานความสดชื่นของมิ้นท์และความหวานของช็อกโกแลตมาผสมให้เข้ากับโซจู นอกจากนั้นรสชาตินี้ยังมีปริมาณแอลกอฮอล์แค่ 12.5% ซึ่งน้อยกว่าโซจูปกติอีกด้วยนะคะ ใครอยากลองโซจูรสชาติแปลกใหม่ ก็ไปตามหากันได้เลย 2. จินโรเมโลนาเมลอน มาต่อกันที่โซจูเกาหลีรสชาติสุดฮิต อย่างเมโลนาเมลอนโซจู จากค่ายพี่กบจินโรเจ้าดัง ที่ไม่ลองถือว่าพลาดมาก เพราะมีจำหน่ายเฉพาะที่เกาหลีแค่ซัมเมอร์นี้เท่านั้น เป็นการหยิบเอาไอศครีมรสเมลอนยอดฮิตของเกาหลี มารวมกับโซจู กลายเป็นรสชาติใหม่ที่หอมเมลอนมากๆ ต้องบอกว่าวันแรกที่เปิดตัวในเกาหลี ก็ถูกเหมาหมดเกลี้ยงแทบทุกร้าน ขนาดไอศครีมเมลอนที่ว่าอร่อยแล้ว จับมารวมอยู่ในโซจูเข้าไปอีก จะเป็นยังไง อย่าลืม pre-order มาลองกันนะคะ แอบบอกเลยว่ารสชาติคือดีมาก หอมหวานเมลอน ดื่มง่าย แต่เมาไม่รู้ตัวได้ค่ะ 3. เดอนันดา ลิ้นจี่ อีกหนึ่งโซจูเกาหลีรสผลไม้ของเดอนันดา ที่นิยมไม่แพ้ตัวอื่นๆ ก็ต้องยกให้โซจูรสลิ้นจี่ ด้วยรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย กลมกล่อม สัมผัสนุ่มละมุน ผสมกับกลิ่นของลิ้นจี่ที่เตะจมูกเข้าเต็มๆ ต้องบอกเลยว่าดื่มง่าย แป๊บเดียวหมดขวดเพลินๆเลยละค่ะ 4. Good Day Watermelon ถ้าถามว่าโซจูรสไหนอร่อย รสชาตินี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ติดอันดับ เพราะปกติแล้วคนเกาหลีส่วนใหญ่จะนำโซจูมาผสมกับแตงโมปั่น เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตในช่วงหน้าร้อน หลายๆแบรนด์ก็เลยทำโซจูรสแตงโมออกมาวางขาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีค่าย Good Day ที่ทำรสชาตินี้ออกมา ดื่มแล้วได้รสชาติสดชื่น ได้ความรู้สึกของหน้าร้อนจริงๆเลยล่ะค่ะ 5. ชอมชูรอม พีช เป็นอีกหนึ่งรสชาติของโซจูเกาหลีที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องยกให้รสชาตินี้เลย ออกมาสำหรับคนรักพีชโดยเฉพาะกับโซจูรสพีชที่ทางค่ายชอมชูรอมใส่ความหวานของพีชมาให้แบบจัดเต็มสุดๆ ประหนึ่งว่าได้ดื่มโซจูที่แช่ลูกพีชสดๆมาให้ทั้งลูกเลยก็ว่าได้ ใครเป็นสาวกพีชต้องลองค่ะ เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ไม่ควรพลาดเลยจ้า
Wow!
6. จินโร Green Grape ใครที่ชอบโซจูรสผลไม้ ไปต่อกันที่โซจูองุ่นเขียวในตำนานจากค่ายพี่กบจินโรเจ้าดัง ต้องบอกว่ารสชาตินี้ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องพอๆกับรสพีชเลยค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่หวานเบาๆ บวกกับกลิ่นหอมขององุ่น จึงทำให้เป็นโซจูที่รสนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ 7. ชอมชูลอมโยเกิร์ต อีกหนึ่งรสชาติที่เรายกให้ก็คือโซจูรสโยเกิร์ต หรือบ้านเราเรียกว่าโซจูรสยาคูนั่นเองค่ะ เป็นรสชาติใสๆวัยรุ่นชอบ ที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ เนื่องจากมีกลิ่นหอมเหมือนยาคู และรสชาติออกเปรี้ยวหวานเล็กน้อย ทำให้กินง่ายมากขึ้น ถ้าเป็นบ้านเราคงทำให้หลายคนนึกถึงเหล้าปั่นโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะ 8. จินโร grape ฟรุตมาถึงโซจูเกาหลีที่โด่งดังเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลยสำหรับโซจูรส grape ฟรุตเพราะเป็นโซจูที่ตอบโจทย์คนไม่ชอบรสหวาน แต่อยากจะดื่มโซจูกลิ่นผลไม้หอมๆชื่นใจ เพียงจิบแรกก็รับรองเลยว่าจะต้องถูกใจกับรสขมฝาดๆแบบโซจูดั้งเดิมผสม grape ฟรุตอย่างแน่นอนค่ะ 9. ชาม Original โซจู อีกหนึ่งรสชาติสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบโซจูรสหวาน ต้องรสนี้เลยค่ะ โซจูรส original นับว่าเป็นรสชาติที่คนเกาหลีนิยมดื่มกันอย่างแพร่หลายจากแบรนด์ชาม และเราขอบอกเลยนะคะ ว่าระดับแอลกอฮอล์นั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นสายแข็ง พอดื่มได้อยู่แล้ว ต้องจัดรส original แบบนี้เลยค่ะ แนะนำให้จิบแกล้มกับหมูย่างเกาหลี แล้วจะค้นพบว่าโซจูรสหนักๆแบบดั้งเดิมก็มีความหวานละมุนได้เหมือนกันนะคะ 10. จินโละพรัม ปิดท้ายกันด้วยรสชาติที่คนไทยนิยมมากๆอีกรสชาติหนึ่ง อย่างโซจูรสบ๊วย อาจจะเพราะมีรสหวานและเปรี้ยวเล็กน้อย บวกกับกลิ่นบ๊วยที่หอมสดชื่น จิบนิดจิบหน่อย ต้องบอกเลยว่าคล่องคอสุดๆไปเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าโซจูเกาหลีเพียวๆดื่มยากเหลือเกิน แต่อยากจะลองสักครั้ง เราขอแนะนำสูตรผสมโซจู4สูตรเด็ดต่อไปนี้ รับรองว่าจะได้ลิ้มรสโซจูเกาหลีในรสชาติที่ต่างออกไป และดื่มง่ายกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ 1. โซจูบวกโค้ก สูตรผสมโซจูนี้แนะนำสำหรับคนเริ่มหัดดื่มโซจูรส original โดยให้กะโซจูประมาณ1จอก ผสมกับโค้กประมาณครึ่งแก้ว ใส่น้ำแข็งเย็นๆ ดื่มง่ายชื่นใจค่ะ 2. โซจูบวกสไปซ์ ถ้าอยากเติมความหวานให้โซจูดื่มง่ายขึ้น ต้องสูตรนี้เลย โซจูรส original ประมาณ1จอก ผสมกับสไปซ์ครึ่งแก้ว แล้วใส่น้ำแข็งเย็นๆเข้าไป หวานอร่อยคล่องคออย่าบอกใครค่ะ 3. โซจูบวกเลมอนโซดา สูตรผสมโซจูนี้จะใช้เลมอนโซดาที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือทำเองก็ได้นะคะ ถ้าทำเองก็เริ่มจากผสมน้ำเลมอนคั้นสดกับโซจู1ส่วน ตามด้วยโซดา1และท็อปปิ้ง ฝานด้วยเลมอนบางๆ รับรองว่าเปรี้ยวซ่าสดชื่นมากค่ะ 4. โซจูบวกเบียร์หรือที่เรียกกันว่าโซจูบอมค่ะ สูตรผสมโซจูยอดนิยม ที่เห็นได้บ่อยสุดๆในซีรีส์เกาหลี หรือที่เรียกว่าโซจูบอม ส่วนคนเกาหลีจะเรียกกันว่าโซแมก มาจากคำว่าโซจูบวกแม็กจูที่แปลว่าเบียร์ค่ะ เริ่มจากการเทโซจู1จอก และตามด้วยเบียร์ประมาณครึ่งแก้ว ใช้ช้อนหรือตะเกียบข้างหนึ่งกระเทาะให้เกิดฟองหนึ่งที เท่านี้ก็ได้โซจูบอมรสหวานละมุน ดื่มง่าย แถมเมาไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ว้าว
สุดท้ายนี้ที่สำคัญที่สุด เราควรดื่มแต่พอดี และเมาไม่ขับ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ หากคิดที่จะเที่ยวจะดื่มแล้วแล้วก็ ลงทุนนั่งแท็กซี่ไปดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัย วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ